Yes สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะ ที่แรกว่าจะทำ สำหรับตอนนี้เนาะแต่ มันสั้นยังไง ผมขอไล่ต่อเลยแล้วกันนะครับ ตอนหนึ่งนะ มองเข้าไปข้างใน ซึ่งเรื่องว่าตอนที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า แนวคิดแบบมนุษยนิยมนะเป็นหลักความเชื่อใหม่นะ พลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน เดี๋ยวมาต่อกันนะฮะอันนี้น่าจะยาวอยู่พอสมควรอยู่นะฮะ ยาถอนพิษสำหรับชีวิตนะฮะที่ปราศจากความหมายและก็ปราศจากกฎเกณฑ์ถูกสร้างขึ้น โดยแนวคิด มนุษยนิยมนะอันเป็นหลักความเชื่อใหม่ที่พลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินนะ เอาชนะทั้งโลกนะครับด้วยช่วง เวลาแค่ 2-3 ศตวรรษหลังมานี้เท่านั้น ศาสนาของมนุษยนิยมนะครับบูชาความเป็นมนุษย์อันนี้เพื่อนก็คงจะได้เห็นเทศนะที่ แต่แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเราเป็นการบูชาแบบเทพเจ้าเป็นเทพสมมุติ เป็นสัตว์ที่แบบครึ่งหัวเป็นสัตว์ ทั้งตัวเป็นมนุษย์อะไร จากนั้นเนี่ยก็พัฒนามาเรื่อย จนกลายเป็น ความเชื่อที่มาจากมนุษย์ เชื่อในตัวของมนุษย์คนนั้นที่เขาเลือดมีเนื้อเหมือนกันนะก็เชื่อในอคติความคิดวิธีการดำเนินชีวิต เรื่องนี้ ตอนนี้เนี่ย เมื่อศาสนาของความเป็นมนุษยนิยมนะครับบูชาความเป็นมนุษย์แล้วก็คาดหวังให้มนุษย์เนี่ยแสดงบทบาทที่พระเจ้านั้นเคยแสดงนะ ในศาสนาคริสต์และก็อิสลาม และก็กฎของธรรมชาตินะครับที่มีบทบาทใน ศาสนาพุทธและก็เต๋า ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะอิงจากสิ่งที่เรียกว่าธรรมชาติ มันก็จะมีกฎของมันอยู่แล้วซึ่งศาสนาพุทธเนี่ย ไปรู้กฎนั้นนะแล้วก็หยิบมาใช้แล้วก็บอกได้เลยว่าความจริงของชีวิตมันเป็นลักษณะแบบ นี่คือธรรมชาติ ธรรมะไม่มีคำปลอบใจอะไรประมาณนะฮะซึ่งทุกคนมีเกิดแก่เจ็บตาย กินนะ อันนี้เนี่ยในขณะที่ประเพณีดั้งเดิมนะครับบอกว่าแผนการอันยิ่งใหญ่เนี่ยของจักรวาลเนี่ยมอบความหมายแก่ชีวิตของมนุษย์ มอบแนวคิดนะครับมนุษย์นิยมเนี่ย ที่กลับบทบาทนั้นและก็คาดหวังให้ประสบการณ์ของมนุษย์นั้นเป็นฝ่ายมอบความหมายให้จักรวาลตามแนวคิดของมนุษย์นิยมนั้น มนุษย์เนี่ยต้องดึงเอาประสบการณ์ภายในนะครับ ไม่เพียงแต่ ความหมายของชีวิตของตนนะครับแต่ยังรวมถึงความหมายของ เอกภพทั้งมวลด้วย ที่เป็นบัญญัติพื้นฐานนะครับในลัทธิมนุษยนิยม ให้แก่เรา คือสร้างความหมายให้แก่โลกนะที่ไร้ความหมาย ตอนที่บอกว่าการมองเข้าไปข้างในก็เหมือนกับ เองนะว่า แล้วเนี่ยสิ่งที่จักรวาลมอบ เอาจริงๆก็เป็นพ่อเป็นแม่เรา ที่มอบให้เป็น ปู่ย่าตายายแล้วแหละมอบชีวิต คราวนี้เนี่ยเขาก็อยากจะ ตั้งคำถามนะครับเราเกิดมาทำไม เรามีชีวิตไปเพื่ออะไร จักรวาลก็เลยบอกว่าถ้างั้นคุณนั่นแหละเป็นคนที่กำหนด ว่าคุณมีชีวิตเพื่ออะไรนะ จำไม่ได้แล้วว่าใครนะที่เขาบอกว่าเขามีชีวิตเพื่อช่วยเหลือคนอื่น แต่ว่าคนอื่นที่เขามีชีวิตนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขา มีชีวิตไปเพื่ออะไรนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยหัวใจของการ ปฏิวัติศาสนา โลกยุคใหม่เนี่ยจึงไม่ใช่การสูญเสียศรัทธาในพระเจ้า แต่เป็นการมีศรัทธานะครับในความเป็นมนุษย์ต่างหาก มันต้องอาศัยการทำงานอย่างหนักนะครับตลอดหลายศตวรรษ นักคิด เขียนหนังสือศิลปินประพันธ์บทกวีนะครับแล้วก็เพลงซิมโฟนี นักการเมืองทำข้อตกลง พวกเขา ร่วมกันโน้มน้าวว่า ความเป็นมนุษย์นั้นสามารถ ชโลมเอกภพนะครับให้เปลี่ยนไปด้วยความหมายได้ เพื่อที่จะเข้าใจความลึกนะครับและก็ความหมาย ที่เรียกว่าเป็นความหมายแฝงนะการปฏิวัติมนุษยนิยม เรามาพิจารณาดูว่าวัฒนธรรมยุโรปสมัยใหม่แตกต่างจากวัฒนธรรมยุโรปยุคกลางอย่างไร ปีคริสตศักราช 1300 ผู้คนในลอนดอน ปารีส และก็โตเลโดนะฮะโตเลโด ไม่เชื่อว่ามนุษย์สามารถแยกแยะด้วยตนเองได้ว่าอะไรเป็นความดีหรือว่าความชั่วนะครับ อะไรเป็นสิ่งที่ถูกหรือว่าสิ่งที่ผิดนะ อะไรคือความสวยงามหรือความอัปลักษณ์นะครับ มีแต่พระเจ้าเท่านั้นนะครับที่สามารถสร้างและก็กำหนดความดีงาม ความถูกต้อง ก็ความงดงามได้นะ แม้จะเป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางนะครับว่ามนุษย์เนี่ยได้รับความสามารถโอกาสอันไม่เหมือนใครนะครับ พวกเขายังถูกมองว่าเป็นสิ่งมีชีวิตโง่นะและก็เสื่อมเสีย หากไม่ได้รับคำแนะนำและก็ชี้แนะจากภายนอกนะครับ ในฐานะที่เราอ่านมาแล้วรอบหนึ่งนะตรงนี้ผมก็จะสรุปได้เลยว่า แรกเริ่มเดิมทีเนี่ย ในยุค กลางนะในยุโรปยุคกลางนะที่ ขนาด 1,300 เพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าในสมัยนั้นเนี่ยคนเขาอาจจะยังไม่รู้นะว่าอะไรคือที่ถูกอะไรคือสิ่งที่ผิด เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มาตอบโจทย์ตรงนี้ก็คือศาสนา ศาสนาก็จะเป็นสิ่งที่คอยมาชี้นะ สิ่งนี้มัน ทำนะสิ่งนี้มันไม่ควรจะทำทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยก็เพื่อเป็นแบบแผน ให้มนุษย์เนี่ยอยู่ร่วมกันได้อย่าง สันติสุขนะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าเราเชื่อว่า ในเมื่อชีวิตมันยุ่งยากนักนะครับเราก็ไปดิ่งพระสุธานะครับฆ่าตัวตายกันซะ จะได้พ้นจากความทุกข์นี้ไปนะซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ นะ เมื่อมันมีปัญหานะครับมนุษย์ก็ต้องแก้ปัญหาให้ได้ เราเอาชนะความอดอยาก จากการปฏิวัติอุตสาหกรรมจากการปฏิวัติเกษตรกรรมนะ แล้วก็ เอาชนะสิ่งที่เรียกว่าความเหนื่อยยากลำบาก ยุค อุตสาหกรรมการปฏิวัติยุคอุตสาหกรรมที่ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มปรับเข้าที่เข้าทางนะ หลังจากผ่านสงครามโลกครั้งที่1ที่2ชีวิตของเรานะครับมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากในยุค นายพรานที่ออกไปล่าของป่าหา ไปล่าสัตว์หาของป่าสักเท่าไหร่นะครับเราก็ยังต้องต่อสู้และก็ดิ้นรนนะครับเพียงแค่ สิ่งที่เราต่อสู้ได้ดิ้นรนนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ยุ่งยากสมัยก่อน ในสมัยที่เรายังเป็นนายพราน เราได้ใช้ skill ทักษะของร่างกายนะครับ ประสาท นะฮะสัญชาตญาณความรู้สึก ได้ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่ว่าในยุคปัจจุบันนี้เนี่ย เรา โฟกัสแค่ไม่แค่นี้เราก็สามารถเอาชีวิต รอดได้แล้วนะโลกใบนี้ด้วยการพึ่งพาอาศัย เซเปียนคนอื่นๆนะครับว่ามนุษย์คนอื่นๆ ตอนนี้มาต่อกันนะ สิ่งที่มาเส้นนะครับว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่ถูก ไม่ถูกต้องนะ ก็คงจะเป็น ก็คงจะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าภายนอกนะภายนอกนี่ก็หมายถึงว่าคนอื่น เข้ามาตัดสิน ตัวเราเลยนะว่าสิ่งนี้เนี่ยควรจะทำนะจะทำสิ่งนี้ควรจะสะสมนะ สิ่งนี้ไม่ควรจะสะสม ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ต้องฟังคนอื่นอยู่ เพราะว่าในสมัยนั้นเรายังแยกแยะไม่ได้ แม้จะเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางนะครับว่ามนุษย์เนี่ยได้รับความสามารถและก็โอกาสอันไม่เหมือนใคร แต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่โง่เขลานะครับและก็เสื่อมเสีย หากไม่ได้รับคำแนะนำและก็ชี้แนะจากภายนอก มนุษย์เนี่ยไม่มีวันเข้าใจความจริงนิรันดร์นะครับแต่กลับจะถูกดึงสู่ตัณหาราคะ ชั่ว แล่นและก็ความหลงผิดนะ นอกจากนั้นเนี่ยนักคิดในยุคกลางนะครับจะบอกว่ามนุษย์นั้น ไม่ใช่อมตะนะครับ ความเห็นความรู้สึกของมนุษย์นั้นเป็นสิ่งชั่วคราวนะครับที่เปลี่ยนแปลง ไปมาได้นะครับเหมือนกับสายลม วันนี้ผมรักบางสิ่งบางอย่างจนสุดหัวใจพรุ่งนี้ผมก็อาจจะขยะแขยงมันและก็ในสัปดาห์ถัดไป ผมก็ตายนะแล้วก็ถูกฝังดังนั้นเนี่ยความหมายใดๆที่ขึ้นอยู่กับความเห็นของมนุษย์นะครับจึงเป็นสิ่งที่ เปราะบางและก็ไม่ยั่งยืนนะครับหรือที่เขาว่า มันไม่จีรังยั่งยืนนั่นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลง ที่เราเคยรักเคยชอบเมื่อเวลาผ่านไป มันอาจจะไม่ได้รักไม่ได้ชอบก็ได้ คราวนี้แล้วเนี่ย ความจริงอันเที่ยงแท้นะครับความหมายของชีวิตและก็ความหมายของเอกภพเนี่ยจึงต้อง ตั้งอยู่บนพื้นฐานกฎนิรันดร์บางอย่างนะมาจากแหล่งกำเนิด อันมนุษย์นะครับ มุมมองเช่นนี้เนี่ยก็ทำให้พระเจ้านะครับเป็นแหล่งกำเนิดอันสูงสุดไม่เพียงแต่สำหรับความหมายนะครับแล้วก็ ยังรวมถึงอำนาจด้วยนะฮะความหมายแล้วก็อำนาจเนี่ยมักจะเดินทางไปคู่กันเสมอ ความหมายและอำนาจนะ มักจะเดินทางไปคู่กันอยู่เสมอ ใครกันนะครับที่กำหนดความหมายให้กับการกระทำของเรานะครับว่าเป็นสิ่งที่ ดีหรือว่าชั่วนะครับถูกหรือผิด งดงามหรือว่าอัปลักษณ์นะครับย่อมจะได้รับอำนาจที่จะบอกเราว่า ควรคิดอะไรและควรทำตัวอย่างไร คราวนี้ผมขอกระโดดไปสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเขายังพูดถึงเรื่องของเพศนะฮะ ลูกพูดถึง LGBTQ นะฮะ plus ด้วยอ๋อตรงนี้ไม่มี Q แล้วก็ plus นะครับเขาพูดถึง LGBT นะครับอันนี้หนังสือในปี 2016 นะ LGBT เนี่ยหมายถึงกลุ่มคนนะกลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศนะ มาจากอักษรตัวแรกของคำว่า L ก็มาจากคำว่า lesbian นะครับส่วน G ก็มาจาก gay เนาะ ส่วน B ก็ bisexual นะครับส่วน T ก็จะเป็นเพศคนข้ามเพศนะ อันนี้เนี่ยมันก็จะมี Q เพิ่มมาอีกแล้วก็ plus เข้าไปนะ นี่ผมขอกระโดดไปสักนิดกันนะ อันนี้มาพูดถึง แนวคิด มนุษยนิยมนะครับใน5รูปนี้ เพื่อนๆก็จะเห็น ผมขอไล่จากรูป ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็น การเมืองแบบมนุษยนิยมนะครับก็พูดถึง ผู้ออกเสียงนะที่รู้ดีที่สุดนะครับในการเลือกตั้งเนาะ ที่เขาใช้ระบบประชาธิปไตยนะ รูปต่อมาครับรูปที่2ก็จะเป็นเศรษฐกิจแบบมนุษยนิยมนะครับอันนี้ก็จะเป็นการบอกว่าลูกค้านะถูกเสมอนะครับเพราะว่าเราอยากจะขายของ ส่วนอันที่3เนี่ยก็จะเป็นศิลปะแบบมนุษยนิยมนะครับความงามอยู่ในดวงตาของผู้ชมนะอันนี้เป็นรูปของ น้ำพุของแมเชลนะ รูปน้ำพุนะ ในนิทรรศการ modern art ในรอบพิเศษนะครับ ศิลป์แห่งชาติสกอตแลนด์และก็รูปที่4นะครับก็จะเป็น หลักจรรยาแบบมนุษยนิยมนะครับ รูปนี้ที่มี ชายกับผู้ ผมว่าน่าจะเป็นหญิงหญิงนะฮะ จูบกัน ในตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าถ้ารู้สึกดีก็จงต่อไปถ้ารู้สึกดีก็จงทำ แล้วก็รูปที่5ครับจะเป็น คนนั่งคิด อันนี้เขาบอกว่าเป็นการศึกษาแบบมนุษยนิยมนะครับคือ คิดด้วยตนเอง ก็คือแนวคิดที่เรียกว่าเป็นแนวคิด มนุษยนิยมนะครับทั้ง5รูปแบบ ขอขมวดปมสักหน่อยแล้วกันนะครับ ในท้ายที่สุดเนี่ยสิ่งที่เราคิดนะครับกับจักรวาล โลกสรรสร้างเราขึ้นมานะครับว่า ในท้ายที่สุดเนี่ย ด้วยตนเอง คุณจะมีชีวิตไปเพื่ออะไรแล้วชีวิต มันเป็นยังไงคุณมากำหนดนะแล้วก็ กำหนดแล้วก็จัดแจงด้วยตัวเอง ชีวิตที่คุณมีอยู่นั้นมีเพื่ออะไร คุณมีคุณค่าแบบไหน อันนี้จักรวาลยกให้คุณครับ เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มนุษย์คนหนึ่งนะครับเกิดมา ศึกษาเล่าเรียนนะครับแล้วก็ทำงานครอบครัวนะจากนั้นก็ ตาย ก็เป็นวัฏจักร อยู่แบบนี้ สำหรับวันนี้ขอฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะผมไม่แน่ใจว่าเสียงน่าจะกลับมาหรือยังนะ เดี๋ยวก็ขอไปเช็คอีกที ถ้ากลับมาแล้วก็ถือว่าโอเคเพราะว่าเราก็จะได้ รันรายการ ถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมาเจอกันนะผมพยายามที่จะ ทำตอนนี้ให้เร็วเพราะว่าเราเสียเวลาไปเยอะประมาณ9ตอนนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไล่กลับมาให้ทันนะ ไม่ได้บันทึกไว้ในคอมด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นการ stream ถ้าไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะครับตอน สำหรับวันนี้ก็ คงหมดประมาณนี้แหละนะครับ ในตอนที่พูดถึงการมองเข้าไปข้างก็จะเห็นได้ว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย สิ่งที่เป็นนะครับ นี่ก็ทุกคนก็คงจะตอบคำถามด้วย มีคนบอกว่าถ้า เพิ่งเดี๋ยวสาม แกบอกว่าถ้าเราได้ทำงาน ในสิ่งที่เรารักนะครับเราก็จะไม่รู้สึกว่าเราทำงานและทั้งชีวิตเนี่ยเราก็จะไม่ได้ทำงานเลยเพราะว่า สิ่งที่เราทำนั้นมันเป็นสิ่งที่เรารักนะแล้วเราก็ หากินเลี้ยงดูตัวเองได้นะคือสิ่งที่เราทำนะ ก็กลายเป็นว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าเรา ว่าสิ่งที่เราทำนั้นกลายเป็นสิ่งที่เรารักไป คราวนี้เนี่ย ตอนประมาณ ดึกๆนะครับของเมื่อวานนี้เนี่ยผมก็ไปฟังพอดแคสต์ของ อาจารย์ธเนศ แกบอกว่า ในยุคสมัยหนึ่งนะในช่วงปลายศตวรรษที่10เขาบอกว่าการทำงาน passion เมื่อก่อนเนี่ยคำนี้มัน เป็นคำที่ ไม่ค่อยดีสัก เหมือนกับทำงานในสิ่งที่ เราชอบ แต่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันอาจจะได้ตังค์ ไม่ได้ตังค์หรืออาจจะเลี้ยงดูตัวเองไม่ได้ก็เป็นไปได้นะแต่ว่า ตั้งแต่ปี 2010 เป็นต้นมานะครับเราก็เอาคำนี้เนี่ยมาใช้ ว่าสิ่งที่เราทำนั้นต้องทำตามความ แล้วก็ มันเป็นการเหมือนว่าโฆษณา ว่า ต้องทำงานในสิ่งที่คุณเท่านั้นนะ แต่ผมรู้สึกว่า ไอ้งานที่เรา ไม่ได้รักสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็เหมือนเป็น สิ่งที่เข้ามาแก้แบบ แก้เลี่ยนนะครับ มาตบ สิ่งที่มันเลี่ยนออกไป ไม่เลวร้ายนะ มันไม่ได้ชอบทุกอย่างหรอกที่เป็นอยู่ในชีวิตนะครับบางครั้งบางทีในชีวิตก็เจอกับสิ่งอะไรที่มันก็ไม่ชอบเท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ด้วย ก็คงประมาณนี้ ไม่รู้จะ เข้าใจหรือเปล่า โอเคยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะครับค่ำคืนนี้ หมดประมาณนี้แหละ เสียงก็น่าจะกลับมาแล้ว แล้วเจอกันใหม่ ก็สวัสดีครับ